สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Only One นะครับผมนะ เป็น เกมแนว8 บิตนะครับ เริ่มแรกครับ ด้านซ้ายด้านล่างนะ เป็น ปุ่มควบคุมนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาล่างนะครับ จะให้เราไปไหนครับเราต้องเก็บดาบครับ แล้วยังไงต่อครับ บูเลยครับ มา สลัมอีตีโอ้บินครับแม่ ตกไป ตกไป วิธีการเล่นครับก็เล่นง่ายๆครับต่อสู้ไปครับอย่าให้เราตกเหวหรือว่าเราชีวิตหมดก่อนนะครับด้านซ้ายครับจะเป็น skill skill ถูกแล้ว skill passive นะครับแบบติดตัวนั่นเองด้านขวานะครับจะเป็น skill แบบ เอาเป็นว่าเรากดใช้เองแล้วกันนะ จะเป็น stage ครับตอนนี้ผมอยู่ stage ที่33แล้วนะครับ นะ อี ตาย ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อีบิน มาค้างคาวอิช โอ้โห มา อิชอีเฮ้ยหัวใจวัดหัวใจตก มาค้างคาวค้างคาวค้างคาวเฮ้ยไอ้สลัมนี่ ตีแน่ ตีแน่ เฮ้ยเกาะแตก มา ตายเฮ้ยเก็บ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  เก็บเอาไว้ up skill นะครับหรือว่าซื้อ skill อุ้ย โดน จนได้ นี่ เฮ้ยอย่างนี้เอาไปซะละ ไหนมา เฮ้ยจอมเวทจอมเวทจอมเวทไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินเฮ้ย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  ประดาบมา ตายโอ้ย โดนจนได้แม่ แช่แข็งอีเรียบร้อยเสร็จเสร็จอ้าววาร์ปเฉย มา ไม่ได้กินหรอกนี่ตาย36แล้วเอ้ยฟรีเค้กมันเป็นกับดัก <laughs> มันเป็นกับดัก <laughs> โอ้ยเกือบไป นะ นะเป็นไง มาต่ออิช เฮ้ยธนูอีไม่ได้ หัวใจหัวใจอีอีอา อีอีโอ้ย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 อี อี อีอี อีอีไอโครงกระดูก นอนไปก่อนนะอีอีไอโจรไอโจรอี เอามานี่ของเรา อีไอกระดูก เอ้ยโจรโจรอย่าหนี อย่าหนีอีอ้าว เร็ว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 อี อีอี ปล่อยให้มันหนีไปดีกว่า ปึ๊บ มาแชะอึ้งตาย <laughs> เอ้ย มา อิ อี อีเมินเมินอีเฮ้ยธนูแหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมาแล้วยิงมาแล้ว เอ้ยเอ้ยว้าว เอ้ย เออเออ เออ เออ เออเรียบร้อยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยหัวใจหัวใจ เรียบร้อย เฮ้ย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 ธนูธนู จะหนีไปไหนแช่แข็งหน่อยอี อี อีอีตาย ไหนมีอีกไหม มาไอกระดูกไอกระดูกไอกระดูก ตกไปเลย อี อีอีแน่มาไอสลัมสีแดง ตกไปตกไป แช่แข็งหน่อย อี อีอีตีแน่ตีแน่ โอ้ย โดนจนได้อีแน่ แหมนอนไปก่อนนะเอ้ยโดนจนได้ เข้ามาเข้ามา เสร็จเรา เสร็จดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบตีแน่หัวใจ แช่แข็งไว้อีตีตาย ไหนมาอีแน่ ตีแน่ตีแน่ตีตีดิตีดิ <laughs> เกาะเกราะเอ้ยเฮ้ยอย่าให้มันตกเราจะเอาเกราะ อีแน่ตีแน่ อึดแช่แข็ง อึดเอ้ยโดนนี่มาได้เกราะแล้ว ตีแน่ ไปไหนไปไหนเอ้ยเอ้ยด้านหลัง อี ตั้งหลักแป๊บนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บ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 โอ้ยโดน แช่ไว้ ไหน ไอ้ธนูอี อี อีตกไป แตก อีตกแอ เรียบร้อย แอะตายครับ ในทุกๆ10 ด่านนะครับจะมีบอสออกมา ให้สู้กัน ตัวแรกครับเอ้ยไม่ใช่บอส บอส stage 40แบทแมน ไม่ใช่แบทแมน บอสค้างคาวอีจัดการลูกน้องก่อน อีตาย มาอีอ้าวว้าว อี อีเอ้ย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 อี อี แช่แข็งโอ้โหไม่โดน อีแน่ตี เฮ้ยหัวใจหัวใจเราจะตายแล้ว แหม ไหนอยู่ไหน อึด ไหนอี ตายตายเอ้ย อี อีไอ้ลูกค้างคาวไอ้ลูกค้างคาว มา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  มาอีแน่ แช่แข็งไว้ตีตีตี ตีดิ ไหนอี อีเฮ้ยหัวใจเก็บ มา มาอี อีตัวตัวมาตัวตัวตายตายตาย เก็บเก็บเก็บ ฮะ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอพักไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับอย่าลืม กดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะให้ผมมี กำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ